ตัวห่อหมกก็จะมีหน้าไข่ปูม้าไข่แมงดาและไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ ในห่อค่ะ
โอ้
จ้าห่อนี้จะห่อละห้าสิบห้าบาทนะคะเป็น signature ของที่ร้านค่ะ
ห่อ ห้าสิบห้าบาท โอ้ห้าสิบห้าบาทนะจ๊ะคุณผู้ชม่จุกๆเลยหอม
ใช ค่ะ
นี่ค่ะ
ได้
ถ้วยนั้นเท่าไหร่ลูก
ราดเลยจ้าราดเลยไหมจ๊ะ แยกนะจ๊ะ
อืมแยก
ถ้าอันนี้จะเป็นหกสิบห้าเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดนะ
อืม
หกสิบเพิ่มข้าวเป็นหกสิบห้าเพิ่มไข่เป็นเจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ดสิบห้า
ใช่ค่ะ
ตักข้าวข้าวสวย
ค่ะใช่ข้าวสวยจ้ะ
อืม
ห้าบาทเท่านั้น
ห้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก็ห่อหมก
ใช่ค่ะ
ป้าสั่งแบบสามไข่ นี่ค่ะ
เนาะสะดวกมาพรุ่งนี้เนาะพอดีว่าถ้าวัน
ไข่ปลาไข่แมงดา เอ่อราดพริกลงไป ขออภัยถ้าทำให้คุณหิว ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านห่อหมกย่างสามไข่ฉอฉายนะคะ
อันนี้
ที่บางทรายค่ะ
จ้า
ค่ะห่อหมกของเรานะคะ สูตรเป็นหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ เป็นห่อหมกปลาอินทรีแท้ๆเลยค่ะ แต่เรานำมาเพิ่มท็อปปิ้งหน้านะคะ จะ on top ด้วยด้วยหน้าไข่นะคะ จะมีไข่ปูม้าไข่แมงดา และไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ และ signature ของเราจะเป็นสามไข่ค่ะห่อสามไข่จะเป็นห่อใหญ่พิเศษนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองเปิดให้ดูนะคะ ไข่สามไข่ห่อพิเศษนะคะ จะให้ไข่หน้าหน้าหน้าจุกๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวห่อหมกก็จะมีหน้าไข่ปูม้าไข่แมงดาและไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ ในห่อค่ะ
โอ้ห่อ
จ้าห่อนี้จะห่อละห้าสิบห้าบาทนะคะเป็น signature ของที่ร้านค่ะ
ห้าสิบห้าบาท โอ้ห้าสิบห้าบาทนะจ๊ะคุณผู้
ใช่
ชมจุกๆเลยหอมกรุ่นมากน่าทานค่ะ
ค่ะ แล้วทางร้านเราก็จะมีบริการราดข้าวแล้วก็น้ำปลาพริกนะคะ ข้าวเราก็ขายแค่ห้าบาทเท่านั้น แล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมของเราก็จะเป็นฟองละสิบบาทนะคะจัดเป็นเซตอิ่มๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่อิ่มละสามสิบบาทนะคะ เป็นข้าวราดห่อหมกปลาอินทรีนะคะ อันนี้แบบไม่มี on top หน้านะคะ ก็จะเป็นชุดละสามสิบบาท
ห่อหมก ห่อหมกย่างนะจ๊ะ ฉอฉายคนลุมมากเลยขายดิบขายดี รสชาติน่ากินนะจ๊ะ นี่เขามีธรรมดา ธรรมดายี่สิบห้าหน้าไข่ปูม้าสามห้าหน้าไข่แมงดาสามห้าแล้วก็มีหน้าไข่ปลาเรียวเกียวสามห้าหน้าสามไข่ห้าสิบห้าบาทนี่แม่ค้าอยู่ตรงนี้จ้า ลูกค้าลุมมากแม่ค้า ทำได้น่ากินมากเนี่ย
ห้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใครมาตลาดท่าเรือพลบางทรายหรือว่ามาชลบุรีนะคะก็ทำ
คิวต่อไปได้เลยค่ะราดข้าวไหมคะ ไข่ต้มด้วยไหมคะ ราดน้ำปลาพริกไปเลยไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ได้
ถ้วยนั้นเท่าไหร่ลูก
ราดเลยจ้ะราดเลยไหมจ๊ะ แยกนะจ๊ะ
อืมแยก
ถ้าอันนี้จะเป็นหกสิบห้าเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดนะ
อืม
หกสิบเพิ่มข้าวเป็นหกสิบห้าเพิ่มไข่เป็นเจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ดสิบห้า
ใช่ค่ะ
อิ่มจุก
สุกๆค่ะนี่ห่อหมกสองห่อนะจ๊ะ
อิ่มฟิน
แล้วก็มีไข่ต้มอีกหนึ่งฟองอีกหนึ่งฟองจ้า แถมฟรีน้ำปลาพริกแค่ค่าน้ำปลาพริกก็จุกๆและคุ้มๆค่ะ
จ้า
หอม พริก จุกๆเลยค่ะ
เห็นน้ำปลาพริกก็อยากจะกิน
เท่าไหร่คะ
เออเจ็ดเจ็ดสิบค่ะ ขอโทษทีค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านนะคะ ไข่แมงดาสองนะคะ
สามสามห่อร้อยใช่ไหม
สาม ใช่ค่ะสามห่อร้อยค่ะ
สามห่อร้อย
ค่ะ
ค่ะพี่คิวต่อไปค่ะ
กี่ห่อดีคะสามห่อนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ คิวต่อไปรับอะไรดีคะปูม้าสามห่อไหมคะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ห่อหมกของเราเป็นห่อหมกปลาอินทรีทุกห่อนะจ๊ะ
เอาสามไข่สอง
ราดข้าวไหมจ๊ะ
ไม่ราด
ไม่ราดนะคะ
สองห่อ
ไม่ต้องเพิ่มน้ำจิ้ม หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีมากเลยคุณผู้ชม
คิวต่อไปเลยค่ะ นี่เนาะอันนี้พี่ก็มาด้วยกันเนาะ
ห่อหมกปลาอินทรีย่างฉอฉาย
ค่ะห่อหมกปลาอินทรีย่างจ้า
ตลาดท่าเรือพลบางทรายชลบุรี ใครมาบางแสนตรงวันเสาร์อย่าลืมแวะเข้ามาชิม
ขอบคุณนะคะ
การันตีความอร่อย ตักข้าวข้าวสวย
ใช่ข้าวสวยก็ ห้าบาทเท่านั้น
ห้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก็ห่อหมก
ใช่ค่ะ
ป้าสั่งแบบสามไข่ นี่ค่ะ ไข่ปลาไข่แมงดา เอ่อราดพริกลงไป ขออภัยถ้าทำให้คุณหิว สวบ น่ากินมาก
ได้ค่ะ ของพี่ราคาไหม้
โอ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวได้นะ โอเค
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณป้ามากที่มาอุดหนุนนะคะ ถ้าติดใจหรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะมาลองก็มาเจอกันได้ที่ตลาดท่าเรือคนเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจ้า